การพัฒนาเด็กและเยาวชนถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการพัฒนาด้านอื่นๆ เด็กๆหลายคนมีความฝันที่อยากจะเป็น หรือมีอาชีพในแบบที่เขาเหล่านั้นเห็นจากผู้ใหญ่ในวันนี้ แต่ความฝันนั้นอาจจบลงหากเขาเหล่านั้นไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จังหวัดชัยภูมิจึงเริ่มโครงการส่งเสริมชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรมฝึกอบรมสร้างเครือข่ายหมู่บ้าน ชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ยุวสิงห์มหาดไทยรุ่นที่หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านหนองฉิม สิงห์จันทร์บำรุง อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติด เพื่อสร้างทักษะการแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงความรู้ที่จำเป็นในบทบาทของยุวสิงห์มหาดไทย
ปรบมือหนึ่งครั้ง
การอบรมจัดขึ้นทั้งหมด สอง วัน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากการพัฒนาภาวะผู้นำการสร้างทีมงาน รวมถึงพื้นฐานด้านอื่นๆ ในการทำงานเป็นทีม โดยวิทยากรจากกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดชัยภูมิที่หนึ่ง การให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ และตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนักเรียนจะต้องร่วมกันสะท้อนปัญหาภายในชุมชนหมู่บ้าน และโรงเรียน ช่วยกันระดมความคิดในการหาทางแก้ไขด้วยการทำงานเป็นทีม งานจิตอาสามีความสำคัญในฐานะยุวสิงห์มหาดไทย ความสำคัญและแนวทางการทำงานของจิตอาสา ที่ทำการปกครองจังหวัดชัยภูมิ จัดวิทยากรให้ความรู้ และกระทรวงมหาดไทยได้มุ่งเน้นการนำเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีบทบาทพร้อมกับการสร้างการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานสนับสนุนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยภายใต้จุดเน้น เปลี่ยนกลุ่มเสี่ยงให้เป็นพลัง ในฐานะยุวสิงห์มหาดไทยจับมือรวมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในภารกิจของกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่การปกครอง การพัฒนาหมู่บ้าน การส่งเสริมเศรษฐกิจ ไปจนถึงการดูแลสังคม สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข การศึกษา และวัฒนธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และกิจกรรมที่จะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จคือการพัฒนาทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลอย่าง TikTok และ Facebook โดยวิทยากรจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิ รวมถึงจิตวิทยาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน โดยวิทยากรจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ และในช่วงท้ายของการอบรมได้จัดแนะแนวการศึกษาโดยนางสาวกาญจรัตน์เอียดทองใสปลัดจังหวัดชัยภูมิ ได้ถ่ายทอดประสบการณ์การเรียนในวัยเด็ก และแนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนสู่อาชีพ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน กิจกรรมการอบรมครั้งนี้นายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิมอบหมายให้นายธงชัยโอฬารพัฒนชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรม ซึ่งได้นำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง อธิบายในการให้โอวาทแก่นักเรียน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้ห่างไกลจากยาเสพติด และนำผู้ร่วมกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ร่วมทำความดี จะร่วมทำความดี
และนี่คือโครงการส่งเสริมชุมชนเข้มแข็งกิจกรรมฝึกอบรมสร้างเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ยุวสิงห์มหาดไทยชัยภูมิ รุ่นที่หนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง Facebook Fanpage ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ และ YouTube ช่องปลัดรบพิเศษ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิครับ